ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย วันก่อนอาตมาก็นำเรื่องของ อชัครเปรตนะ ซึ่งอดีตชาติของเขาเนี่ย เคยเป็นคนที่ทำผิดศีลข้อสองโยมเรียกว่าอทินนาทานนะ ไปทำลายของคนอื่นเขา โดยเฉพาะไปทำลายพระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าโยม ในขณะที่ตัวเองทำความชั่วก็ไม่รู้ตัวว่าทำชั่วนะทำชั่วไปเพราะความโกรธเพราะความแค้นเคืองโยมตายในชาตินั้นแล้วก็ ไปเกิดในอเวจีมหานรก ถูกไฟในอเวจีมันแผดเผา คงจะเป็นแสนแสนปีนะ พ้นจากอเวจีมาแล้วก็มาเกิดเป็นเปรตเนี่ยอชัครเปรตเนี่ย รูปร่างกายใหญ่โต ถึงยี่สิบห้าโยชน์มีไฟเผาตั้งแต่ตลอดศีรษะถึงหางหางถึงศีรษะ จากข้างซ้ายไปสู่ข้างขวาเนี่ยลุกโพลงอยู่ตรงกลางนะลอยไปในอากาศที่ท่านพระโมคคัลลานะท่านเห็นเนี่ย พระพุทธองค์ก็ได้ทรงตรัส แสดงเรื่องกรรม ของโจรว่าเคยไปทำอะไรเอาไว้จึงต้องมาเกิดเป็นอชัครเปรตเนี่ยถูกไฟไหม้อยู่ที่ภูเขาคิชกูฏนะ ญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้ ทีนี้ข้อความจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ฟังต่อนะ พระศาสดาครั้นตรัสบุรพกรรมของเปรตนั้นอย่างนี้แล้ว จึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาคนพาลทำกรรมอลามกอยู่ ย่อมไม่รู้ แต่ภายหลังเร่าร้อนอยู่เพราะกรรมเพราะกรรมอันตนทำแล้วย่อมเป็นเช่นกับไฟไหม้ป่า ด้วยตนของตนเองอืมไฟไหม้ป่าใช่ไหม ไฟไหม้ป่ามันก็เกิดขึ้นที่ป่านะ เมื่อเกิดขึ้นที่ป่ามันก็มันก็ไหม้ตัวเองคือป่านั่นแหละโยมเหมือนกิเลสเนี่ยกิเลสเกิดขึ้นในใจ มันก็ไหม้ใจตัวเอง กิเลสเกิดขึ้นเพราะตนเองเป็นคนกระทำ วิบากกรรมมันก็เผาตัวเองนั่นแหละโยมเหมือนไฟไหม้ป่ามันก็เกิดจากป่านั่นแหละ ดังนี้แล้วเมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมจึงได้ตรัสพระคาถาว่า อัฏฐปาปานิกัมมานิกรังพาโรนะพุชฌติ เสหิกัมเมหิทุมเมโท อัคคิ อคิทัตโตวะตัปปติ อันคนพาลทำกรรมทั้งหลายอันลามกอยู่ย่อมไม่รู้สึก บุคคลมีปัญญาทรามย่อมเดือดร้อน ดุจถูกไฟไหม้เพราะกรรมของตนเองเนี่ยโยม ปัจฉาตัปปติทุกตังนะ กรรมชั่วย่อมเผาผลาญในกาลภายหลัง เนี่ยโยมดูฟังอรรถกถาท่านจะขยายในพระคาถาตรงนี้ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอัฏฐปาปานิความว่า คนพาลหาใช่ทำบาปทั้งหลาย ด้วยสามารถแห่งความโกรธอย่างเดียวไม่ แม้ทำอยู่ก็ไม่รู้สึก แต่เมื่อทำบาปอยู่จะชื่อว่าไม่รู้ว่าเราทำบาปย่อมไม่มีเอออันนี้เป็นยังไงโยม ที่จริงท่านบอกว่า คนที่ทำบาปไม่ใช่ว่าจะทำบาปเพราะ เพราะความโกรธอย่างเดียวนะ เพราะความโลภก็ได้ เพราะความหลงก็ได้โยม ทีนี้ท่านบอกว่า คนเราที่ทำบาปอยู่ไม่รู้ว่าเป็นบาปเนี่ย ย่อมไม่มีท่านว่าตรงนี้นะ ท่านจะขยายว่ายังไง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าย่อมไม่รู้ เพราะความไม่รู้ว่าผลของกรรมนี้มีชื่อเห็นปานนี้อ๋อ คำว่าคนทำบาปไม่รู้ว่าตัวเองทำบาปเนี่ย ในความหมายตรงนี้ พระพุทธองค์ทรงหมายเอาว่า ไม่รู้ว่า ผลของบาป ตัวเองจะได้รับอย่างไรไง ที่เรียกว่าไม่รู้ว่าตัวเองทำบาปอยู่เนี่ย หมายถึงว่ามองไม่เห็นผลของบาปในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้น ให้ตัวเองได้รับความทุกข์นะ บทว่าเสหิความว่าเพราะกรรม อันเป็นของตนเหล่านั้น บทว่าทุมเมโทความว่าบุคคลผู้มีปัญญาสามย่อมเกิดในนรก ย่อมเดือดร้อนเหมือนถูกไฟไหม้ โยมในการจบเทศนาจนเป็นอันมาก บรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล เรื่องอชครเปรตก็จบในแต่เพียงเท่านี้โยม อืมโยมเป็นยังไงบ้าง <laughs> ฟังเรื่องของ เปรตแล้วเนาะวิบากกรรมของการผิดศีลข้อสองเนี่ยที่จริงการ ผิดศีล ข้อสองที่ อืม เป็นตัวอย่างที่มีในพระไตรปิฎกก็มีเยอะมากโยมหลายที่นะ แต่อาตมาคงไม่สามารถที่จะ นำมาบรรยายอ่านให้ญาติโยมได้ฟังทั้งหมดนะ เดี๋ยวช่วงนี้โยมก็ฟัง เรื่องเกี่ยวกับเปรตไปให้จบวันก็แล้วกันนะไหนๆโยมฟังเรื่องเปรตมา เพราะว่าช่วงนี้อาตมาต้องการให้ญาติโยม ได้ ฟังตัวอย่าง วิบากกรรมของการทำความชั่วโดยเฉพาะเกี่ยวกับการละเมิด ศีลห้าข้อข้อใดข้อหนึ่งนี่แหละ อันนี้จะให้โยมได้ฟัง เรื่องในสังยุตตนิกายนิทานวรรค ลักษณะสังยุต เรื่องพระโมคคัลลานะที่ท่านเห็นเปรตนั่นแหละ ซึ่งก็มีอยู่หลายเรื่องนะ อันนี้ ได้รับวิบากกรรมเพราะกรรมอะไรเนี่ยญาติโยมก็ลองฟังดูกันแล้วกันแต่อาตมาจะไม่เรียงลำดับนะว่า ผิดศีลข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าจะไม่เรียงไปอย่างนี้ คือก็ฟัง สลับกันไปผสมประสานกันไป บางทีข้อหนึ่งบ้างบางทีไปข้อสี่บ้างบางทีไปข้อ ห้าบ้างอะไรอย่างนี้นะ โยมก็ถือเอา เนื้อเรื่องในเรื่องแต่ละเรื่องก็แล้วกัน ทีนี้ ท่านพระมหาโมคคัลลานะก็ได้เห็นเปรตอีกโยมท่านพระลักขณะก็ถามนะสำนวนก็เหมือนเดิมแหละ แต่ในพระไตรปิฎกตรงนี้ท่านก็ไปยันใหญ่ข้อความเบื้องต้นเอาไว้ ท่านเอาแต่เนื้อความที่ที่ไม่ซ้ำกันนะ ว่าด้วยบุรุษ บุรุษมีขนเป็นเข็มโยม โยมเคยฟังบุรุษ บุรุษ มี ขน เป็นหอกใช่ไหมโยม โยมฟังบุรุษมีขนเป็นเข็มนะ ท่านท่านพระมหาโมคคัลลานะ ได้ตอบว่าเมื่อผมลงมาจากภูเขาคิชกูฏ ได้เห็นบุรุษ มีขนเป็นเข็มลอยอยู่ในเวหาส เข็มเหล่านั้นของบุรุษนั้นเข้าไปในศีรษะแล้วออกทางปากโอ้โยม อือเข้าไปในปากแล้ว ออกทางอก เข้าไปทางอกแล้วออกทางท้อง เข้าไปทางท้องแล้วออกทางขา เข้าไปทางท้องแล้วออกทางขาอ่อน เข้าไปทางขาอ่อนแล้วออกทางแข้ง เข้าไปในแข้งแล้วออกทางเท้า ได้ยินว่าบุรุษนั้นส่งเสียงร้องครวญคราง พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงพยากรณ์ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายสัตว์นี้ เป็นคนส่อเสียดอยู่ในกรุงราชคฤห์นี้เอง คนชอบส่อเสียดโยม ชอบพูดยุยงให้เขาแตกกันนำความข้างโน้นที่บอกข้างเนี้ย เรียกว่า ใช้ปากของตนเป็นหอกนะ เรียกว่าใช้ปากของตนเนี่ยเป็นเข็ม ทิ่มแทงบุคคลอื่นให้เขาแตกกันโยมเนี่ยวิบากกรรม ก็เลยมีขนเป็นเข็มนะขนมันก็หลุด วิ่งทะลุร่างกายตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างเนี่ยตัวเองก็บังคับบัญชาไม่ได้เพราะว่าแรงกรรมโยม แรงกรรมมันทำให้มีขนเป็นเข็ม เนี่ยปักทะลุตรงนั้นออกตรงนี้โอ้โหโยมกว่าจะหมดกรรมนี้ก็ ไม่รู้จะกี่ปีโยม นั้นการพูดส่อเสียดยุยงให้เขาแตกกันทำลายความสามัคคีกันเนี่ย เป็นบาปเป็นกรรมนะ โยมก็ระวังไว้ด้วยพวกเรา ต่อมาโยมว่าด้วยบุรุษมีขนเป็นปฏัก ท่านพระมหาโมคคัลลานเถระได้ ได้ตอบว่าเมื่อผมลงมาจากภูเขาคิชกูฏ ได้เห็นบุรุษมีขนเป็น ประตัก ลอยอยู่ในเวหาส ประตัก ประตักเหล่านั้นของบุรุษนั้นลอยขึ้นไปขึ้นไปแล้วก็ตกลงที่กายของบุรุษนั่นเอง ได้ยินว่าบุรุษนั้นส่งเสียงร้องครวญครางพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์นี้ได้เป็นคนฝึกม้าอยู่ในกรุงราชคฤห์นี้เองโอ้โยมฝึกม้า ฝึกม้าให้มันวิ่งให้มัน ใช้งานได้นะ คงจะเอาประตักไปแทงมันบ่อยมากโยม แทงขามันบ้าง นะ แทงตัวมันบ้างแทงเท้ามันบ้างมั่งโยมเนี่ยโอ้โห ทรมานสัตว์เนาะ นี่คือความไม่รู้โยมอันตรายมาก ท่านบอกว่าบทว่าสุโตได้แก่ผู้ฝึกม้าคือสารถีฝึกม้า อาจารย์บางพวกกล่าวว่าผู้ฝึกโคดังนี้ก็มี ภาวะที่เขาเอาปลายแหลม ประตัก แทงนั่นแหละ ได้ปรากฏเป็นนิมิต เพราะฉะนั้นเขาจึงเกิดเป็นสูจิโลมเปรต เป็นเปรตที่มี ขนเป็นประตักนะโยมนะ ขนเป็นประตักหรือขนเป็นเข็มก็ได้นะโยมนะ ว่าสูจิที่จริงก็แปลว่าเข็มนะ แต่ตอนนี้ท่าน ได้บอกว่าเป็นประตักก็คงจะเป็นประตักตามกรรมโยมเพราะว่า เวลาฝึกม้าจริงๆก็คงจะเอาประตักนั่นแหละ ไปฝึกม้าวิบากกรรมก็ ทำให้มีประตัก มีขนเป็นประตักมาทิ่มแทงตัวเอง ตรงนี้ ขออภัยนะตรงนี้อาตมายังไม่ได้อ่านอรรถกถาให้โยมฟัง เรื่องของบุรุษ มีขนเป็นเข็มที่ว่าวิบากกรรมของการส่อเสียดนะโยม ลืมอ่านขออภัยด้วยนะ ท่านบอกว่าบทว่าสูจิโกได้แก่ผู้ทำการส่อเสียด ได้ยินว่าเขายุยงหมู่มนุษย์ให้แตกกันเนี่ยระวังนะ ในราชตระกูล เขายุยงแล้วยุยงเล่าว่าผู้นี้มีสิ่งนี้ ผู้นี้ทำสิ่งนี้ด้วยสิ่งนี้ ให้ถึงความย่อยยับ เพราะฉะนั้นเมื่อเพื่อเสวยทุกข์ เพราะฉะนั้นเมื่อเสวยทุกข์เพราะทำให้เขาแตกกัน เพราะการยุยงโดยประการที่พวกมนุษย์ ถูกยุยงแล้วแตกกัน เขากระทำกรรมนั่นแหละให้เป็นนิมิต จึงเกิดเป็นสูจิโลมเปรต คือมีขนเป็นเข็ม วิ่งเข้าออกทะลุ ตามร่างกายโยม ปัจจุบันนี้พวกเราก็ระวังนะมือที่สามโยมเนี่ย มือที่สามจะมายุยงให้พวกเราแตกกัน นะเราก็ เวลาเขาพูดอะไรถ้าเรายังหนึ่งถ้าเรายังไม่ได้ฟังด้วยหูจริง ถ้าเรายังไม่ได้เห็นด้วยตา เราก็อย่าเพิ่งเชื่อนะอย่าเพิ่งเชื่อให้เราฟังหูไว้หู ต่อเมื่อเราได้เทียบเคียงพูดคุยสอบถามให้ชัดเจนแน่ชัดแล้วเราจึงค่อยเชื่อโยมไม่งั้นเขาก็จะมาเสี้ยมเขาให้เราชนกันหรือว่ามายุยงให้เราแตกกันได้ พวกเราต้องมีความอดทนแล้วก็มั่นคงเห็นใจให้อภัยนะ นะ ต่อมาโยม อันทภารีสูตร ว่าด้วยบุรุษ มีอันทะ เท่าหม้อ ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้ตอบว่าเมื่อผมลงมาจากภูเขาคิชกูฏ ได้เห็นบุรุษมีอันทะใหญ่เท่าหม้อลอยอยู่ในเวหาส บุรุษนั้นแม้เมื่อเดินไปก็แบกอันทะนั้นไว้บนบ่า แม้เมื่อนั่ง ก็นั่งทับอันทะนั่นแหละโอ้โยม <laughs> แร้งบ้างกาบ้าง พญาแร้งบ้าง ต่างก็โผถลาตามจิกถึงบุรุษนั้น ได้ยินว่าบุรุษนั้นส่งเสียงร้องครวญคราง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์นี้ได้เป็นผู้พิพากษาตัดสินอัดคดีโกง อยู่ในกรุงราชคฤห์นี้เอง ตัดสินคดีโกงโยมคือ ไม่ตัดสินตามความเป็นจริงนะทำฝ่ายผิดให้ถูกทำฝ่ายถูกให้ผิดเนี่ย ทำเจ้าของเขามาให้เป็นเจ้าของ ทำคนที่ไม่ได้เป็นเจ้าของให้เป็นเจ้าของเป็นต้น เรียกว่าตัดสินคดีโกงวิบากกรรมต้อง มาแบกลูกอัณฑะของตัวเองโยม มีปัจจุบันนี้เคยได้ยินข่าวนะโยมไม่รู้ประเทศไหนนะ ที่เขาเอารูปมาลงหนังสือพิมพ์นะ <laughs> ลูกอัณฑะโตโยม โตจริงๆนะ โตกว่าหัวตัวเองโยมเนี่ย เนี่ยดีนะไม่ไปเกิดเป็นเปรตโยม ไปเกิดเป็น อาจจะเป็นวิบากกรรมของ การตัดสินคดีโกงในชาติก่อนก็ได้จึงไปเกิดเป็นคนที่มีลูกอัณฑะใหญ่ ใหญ่กว่าศีรษะมั่งโยมเคยดูรูปอยู่ในครั้งนั้นนะ แต่ว่าเปรตตัวนี้มีพวกอีกาแร้งรุมจิกถึงด้วยก็ถือว่า สาหัสทรมานพอสมควรนะ อันนี้ท่านบอกว่าบทว่าคามกูโตได้แก่อำมาตย์ผู้วินิจฉัยคดี เพราะเขามีส่วนเสมอกับกรรม จึงมีอัณฑะประมาณเท่าหม้อคือขนาดหม้อใหญ่ เพราะเขารับสินบน ในที่ลับคือที่ปกปิด ทำโทษให้ปรากฏ ในการวินิจฉัยคดีโกง ทำผู้เป็นเจ้าของไม่ให้ได้เป็นเจ้าของ ฉะนั้นอวัยวะอวัยวะเพศลับของเขาจึงเกิดในที่เปิดเผยโอ้ที่จริงอวัยวะ ของลับเนี่ยมันควรจะปกปิดเปิดเผยไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าละอายโยมนะใครเอาของลับมาเปิดเผยเนี่ยถือว่าหน้าด้านหน้าทนพอสมควรโยม หาความละอายไม่ได้ นะในภาษา วินัยท่านบอกว่าไม่มียางอายนะโยมอลัชชีเนี่ยไม่มียางอายเรียกว่าหน้าด้านว่างั้นเถอะคนที่เอาของลับ มาเปิดเผยให้สาธารณชนได้รับรู้เนี่ยได้เห็นของลับของตัวเองเนี่ย ตอนนี้ท่านก็บอกว่า คือ ผู้พิพากษาหรือว่าผู้ตัดสินคดีเนี่ย แอบไปรับสินบนในที่ลับไง เนี่ยแอบไปรับสินบนในที่ลับไม่ต้องการให้มหาชนรู้ แล้วก็เอาความผิดมาเปิดเผยโยม พอเอาความผิดมาเปิดเผยเนี่ย ตัวเองไปแอบรับสินบนในที่ลับโดยไม่มีใครรู้ วิบากกรรมทำให้ต้องมาเปิดเผยของลับของตัวเองเห็นไหมก็มันใหญ่ขนาดนี้ มันจะไปปิดได้เหรอโยม มันปกปิดไม่ได้ใช่ไหมโยม ไอตอนรับสินบนน่ะปกปิดได้ไม่มีใครรู้เลยว่าเรารับสินบนเข้ามาใช่ไหมแล้วมาตัดสินคดีโกงเนี่ยวิบากกรรม มันก็ลำก็ก็ทำให้ ปิดของลับตัวเองไม่ได้ต้องเปิดเผยของลับตัวเองตลอดไป เนี่ย น่าอายแท้ๆโยมตรงนี้นะ นี่เขาบอกว่า เพราะเมื่อลงโทษ เขาได้ข่มเหงผู้อื่นคือผู้ที่ไม่ผิดนะฉะนั้น อวัยวะเพศลับของเขาจึงเกิดเป็นสิ่งข่มเหงคือทรมานตัวเองโอ้โหโยมไปไหนก็ต้องลากไปตัดทิ้งก็ไม่ได้ ตัดทิ้งก็คงจะตายนะ อันนี้เป็นเปรตนะโยมไม่ใช่คนนะนี่เป็นเปรตนะ เพราะเหตุที่อวัยวะดำรงอยู่ในตำแหน่งที่ดำรงอยู่แล้ว ควรจะเรียบร้อยกลับไม่เรียบร้อยฉะนั้นเขาจึงต้องนั่ง อย่างไม่เรียบร้อยบนอวัยวะเพศลับอืมโยม นึกถึงภาพที่ เขาลงหนังสือพิมพ์เนาะ ครั้งหนึ่งเคยเห็นอยู่โอ้ลูกอัณฑะใหญ่มากโยม เป็นวิบากกรรมของ การตัดสินคดีโกงหรือว่า รับสินบนในที่ลับแน่ๆเลยนะถ้าเป็นอย่างนี้โยม อ่ะเวลายังมีเหลืออยู่เดี๋ยวโยมฟังอีกนะเรื่องสองเรื่องสามเรื่องให้พอแก่เวลาเนาะ เรื่องของ วิบากกรรมของการผิดศีลเนี่ยแต่นี้มาดูผิดศีลข้อที่สามบ้างโยม ว่าด้วยบุรุษจมหลุมคูด ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณ พระเวฬุวันกรันทกะนิวาปสถาน กรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นแลท่านพระมหาโมคคัลลานะไปยันใหญ่เหมือนเดิมเลยโยมนะ ท่านเห็นด้วยตาทิพย์นะ ท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระได้บอกว่าเมื่อผมลงจาก ภูเขาคิชกูฏ ได้เห็นบุรุษจมอยู่ในหลุมคูดจนมิดศีรษะอู้โยม หลุมคูดใหญ่นะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์นี้ได้เป็นคนทำชู้กับภรรยาของผู้อื่นอยู่ในกรุงราชคฤห์นี้เอง อันนี้เป็นเพียงแค่เศษกรรมมันนะที่มาตกหลุมคูดเนี่ย แต่ วิบากกรรมโดยตรงของการทำชู้กับภรรยาคนอื่นเนี่ยก็ไปตกนรกนะโยม เนี่ยวิบากกรรมมันยังมีเหลืออยู่ก็ต้องมาเกิดเป็นเปรต จมอยู่ในหลุมคูดเนี่ย ทีนี้ ท่านบอกว่า สูตรที่หนึ่งเรื่องชายทำชู้กับภรรยาของผู้อื่นมีวินิจฉัยดังต่อไปนี้ สัตว์นั้นถูกต้องผัสสะหญิงมีสามี คือผิวหนังของผู้หญิงที่มีสามีแล้วนะ ซึ่งคนอื่นรักษาคุ้มครองมีจิตยินดี ด้วยสุข แต่อุจจาระ และสุขแต่กาม เขาเพราะเขามีส่วนเสมอกับกรรมจึงสัมผัสคูด บังเกิดในหลุมคูดนั้นเพื่อเสวยทุกข์ แสดงว่า ผิวหนังของผู้หญิงที่เขามีสามีแล้วเนี่ยก็เปรียบเหมือนกับอุจจาระ ไม่ควรที่จะไปยินดีอุจจาระเนี่ยอุปมาตรงนี้นะโยมนะ คือว่าผู้หญิงที่เขามีเจ้าของแล้วมีสามีแล้วผิวหนังของเขาเนี่ย ผู้ชายทั้งหลายเนี่ยให้มองว่า มันเป็นอุจจาระ อย่าไปจับอย่าไปต้อง มันมีกลิ่นเหม็น มันเป็นสิ่งปฏิกูลไม่ควรจะไปจับต้องผิวหนัง อวัยวะของผู้หญิงที่เขามีสามีแล้วมีเจ้าของแล้วเนี่ย แต่นี้บุรุษคนนี้แกห้ามใจไม่อยู่แกคิดว่าผิวหนังของผู้หญิง ที่มีสามีแล้วเนี่ยมันดีนะก็ไปจับต้องนะไปเป็นชู้กับภรรยาเขา ก็มีส่วนเสมอแห่งกรรมโยมตัวเองก็ต้องมาจมอยู่ในหลุมคูดเนี่ย เนี่ยเพราะอะไรเพราะไปยินดีในผิวหนัง ของผู้หญิงที่เขามีสามีแล้ว ซึ่งเปรียบเสมือนกับคูดนะตัวเองก็ต้องมาจมอยู่ในหลุมคูดเนี่ยโยมอืม ทีนี้เป็นยังไงอีกโยมอ้าวว่าด้วยหญิงไม่มีผิวหนังนะ ท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระ ได้ตอบว่าเมื่อผมลงมาจากภูเขาคิชกูฏ ได้เห็นหญิงผู้ไม่มีผิวหนังลอยอยู่ในเวหาส แร้งบ้างกาบ้างนกตะกุมบ้างต่างก็โผล่ถลาตามจิกถึงหญิงนั้น ได้ยินว่าหญิงนั้นส่งเสียงร้องครวญคราง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หญิงนี้ได้เป็นหญิงประพฤตินอกใจสามีอยู่ในกรุงราชคฤห์นี้เอง โอ้โยม ดูอรรถกถานะโยมนะ ในเรื่องหญิงไม่มีผิวหนังมีวินิจฉัยดังต่อไปนี้เพราะธรรมดาว่ามาตุคามคือผู้หญิงเนี่ย ย่อมไม่เป็นใหญ่ในผัสสะของตน และมาตุคามนั้นขโมยผัสสะอันเป็นของสามีแล้วให้เกิดความยินดีผัสสะของผู้อื่น ฉะนั้นเธอจึงมีผัสสะเป็นสุขเพราะมีส่วนเท่ากับกรรมจุติจากอัตภาพนั้นแล้วจึงเกิดเป็นหญิงที่ไม่มีผิวหนัง เพื่อเสวยสัมผัสเป็นทุกข์โอ้โยมนี่เนาะ แสดงว่าผัสสะผิวหนังของผู้หญิงที่มีสามีแล้วเนี่ยสามีเขาเป็นเจ้าของห้ามขโมยผัสสะของสามี ไปให้ชายอื่นนะ ถ้าขโมยผัสสะ ของสามีไปให้ชายอื่นก็จะต้องมาเกิดเป็นเปรตที่ไม่มีผิวหนัง ทุกข์ทรมานอย่างนี้โยม จบโยมวันนี้เวลาหมดลงพอดีนะอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ต้องขอจากลาญาโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร